ไปยากแต่มันสิฮอด
ครับ เพื่อสิมาฮอดสวนก็ตี 3แล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิตื่นสวยแหน่เนาะครับ ตื่นสวยแหน่อยู่ดอกมื้อนี้ ตี 3แล้ว ครับ สำหรับราคายางช่วงนี้ก็รู้สึกว่าลดลงแหน่จักหน่อยเนาะครับ ก็บ่ปานใด ราคายาง ยางสดก็สิอยู่ประมาณ 23 บาทนะครับ ช่วงนี้เนาะครับ ยางช่วงนี้ก็ไหลบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง เดือนเมษาพฤษภานี่ยางบ่ค่อยออกเนาะครับ ยางบ่ค่อยออก แต่ว่าราคามันก็ไคแหน่ทุกปีที่ผ่านมาเนาะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าลดลงอยู่เนาะครับ ช่วงนี้ราคายางก็ลดลงอยู่นะครับ เหลืออยู่ 23 บาท ครับ ก็คาดว่าอีกมื้อสองมื้อก็สิจกออกขายแล้วเนาะครับ สิจกขายแล้ว เดี๋ยวสิบ่ทันราคา น้ำยางมันก็ออกเม็ดใหญ่อยู่เนาะครับ เม็ดใหญ่อยู่ แสงไฟยายลาวแมบๆอยู่พู้น ก็สู้กันมานำกันเกือบ 30 ปีแล้วเนาะครับ กับยายอยู่เรือนเนาะครับ กับแม่เด็กน้อยอยู่เรือน ตั้งแต่บ่ทันได้กรีดยางก็ตะลอนตะลอนจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงานก่อสร้างเนาะครับ หลังจากได้กรีดยางแล้วก็อยู่บ้าน กรีดยางปลูกมันไปนะครับ แต่ละปี ได้ออกบ่แมง
ตัวมันตาย
<laughs> ต้นหน้าตาย
คนทั้งหลายพากันเปลี่ยน
แสงไฟยายอยู่เรือน อยู่ไกลๆ แมบๆอยู่ ก็สู้กันมาสู้นำกันมาได้หลายปีแล้วครับ เป็น30ปีแล้วครับ ก็ตั้งแต่บ่ทันมียางกรีดก็ตะลอน ไปทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพเนาะครับ ตะลอนตะลอนอยู่ พอยางได้กรีดก็มาอยู่บ้าน กรีดยางแหน่รับจ้างแหน่เฮ็ดมันแหน่เนาะครับแต่ละปี สู้กันไปเนาะครับ
ปัตตาที่ตกค้าง ก็ต้องเอาใจคนที่ถูกปัญหาในป่าออก จนบรรลุประ รู้ ปล่อย แล้วเราก็จะ ต่อไป ธรรมชาติ
ครับ ก็สู้กันมา ตลอดเนาะครับ กับยายอยู่เรือน เมื่อยก็เมื่อยอยู่เดะเนาะครับ แต่ว่าก็ เมื่อยกับม่วนก็อยู่นำกันล่ะเนาะครับ <laughs> แต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับ ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องใดก็ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็หัวหน้าเพิ่นก็ดี กลับมาอยู่บ้านมากรีดยางเถ้าแก่สวนยาง ก็ดีครับ แต่ละหม้องแต่ละที่ที่ไปเฮ็ดก็ได้เนาะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ที่ให้กำลังแรงใจพ่อไหลเนาะครับบ่ว่าเพื่อน ต่างแดนหรือเพื่อนอยู่ในประเทศเนาะครับ เพิ่นก็ช่วยดีดีเนาะครับเพื่อนอยู่ต่างแดนก็ได้ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ผมก็แฮ่งบ่เป็น <laughs> ครับก็เป็นว่าโชคดีอยู่ดอกครับ มีเพื่อนแต่ละหม้องแต่ละที่ก็ เพิ่นก็ช่วยดีอยู่ครับ บ่ว่าอยู่หม้องใด ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆจงมีความสุขความเจริญเนาะครับ สำหรับผมมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ